สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานการดูผู้ป่วยตามบ้านนะคะว่าข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง ข้อดีก่อนนะคะ เอาข้อดีก่อน ข้อดีสำหรับความคิดส่วนตัวของตัวเองนะคะก็คือ มันเป็นงานที่เบากว่าบ้านพักคนชรานะคะ เพราะว่า งานส่วนมากที่เราได้รับมอบหมายก็คือ 1ไปอุ่นอาหาร ให้ไปทำอาหารเช้าให้ ไปทิ้งขยะ เอายาไปให้ มีเช็ดตัวบ้างนะคะ แต่น้อย เพราะว่าคน ที่อยู่ตามบ้านนั้น ส่วนมาก จะไม่ป่วยมากนะคะ จะไม่ต้องการความช่วยเหลือเยอะ ก็ บางคนก็อยู่กับลูกกับหลาน บางคนก็อยู่กับคู่สามีภรรยาของตัวเองนะคะ ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ บางทีก็จะมีแบบว่าให้เราไปนั่งคุยเป็นเพื่อน ไปดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ข้อด้อยของมันคืออะไร ข้อหนึ่ง เราต้องทนทุกสภาพอากาศนะคะ แล้วเราจะลำบากมากใน ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูฝนนะคะ ถ้าวันไหนที่หิมะตกมากเราก็ต้องลุยหิมะไปบ้านคนป่วยนะคะ ข้อ2ก็คือ ห้องน้ำ บ้านผู้ป่วยนั้น จะแคบนะคะ บางบ้านจะแคบ แล้วก็เวลาเราจะช่วยเหลือเขาเช็ดตัวหรือใส่เสื้อผ้าให้เขาเนี่ย มันจะทำให้เรา ไม่มีพื้นที่มากเท่าไหร่นะคะเวลาเราเอี้ยวตัวอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เรา บาดเจ็บได้นะคะ ข้อ3ผู้ป่วยบางคนสูบบุหรี่ในบ้านนะคะ อันนั้นจะทำให้บุหรี่ติดผมของเราติดเสื้อผ้าของเราออกมาด้วยนะคะ แล้วก็บางบ้านก็เลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมวอะไรงี้นะคะ ถ้าเกิดเราแพ้ขนแพ้อะไรนี่ก็ สำหรับเพื่อนๆที่แพ้ขนแพ้อะไรนี่ก็ไม่โอเคนะคะ นั่นก็คือข้อเสียอีกข้อหนึ่งแล้วก็ข้อต่อไปก็คือ อย่างที่บอกนะคะ ผู้ป่วย จะอยู่กับลูกหลาน คู่สามีภรรยานะคะ บางบ้านเขาก็จะต้อนรับต่างชาติอย่างเราดีนะคะ บางบ้านเขาก็ อาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจได้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เวลามีจำกัดนะคะ เพราะว่าเราจะมีรายการที่แบบยาวเหยียดเลยว่าบ้านหลังนี้เราจะใช้เวลา5นาที10นาทีบ้านหลังนี้เราจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ มีบ้างบางบ้านนะคะ ที่คนป่วยอยู่คนเดียว แล้วก็เราอยากนั่งคุยกับเขานานๆนะคะ เป็นเพื่อนนานๆ แล้วเขาก็ไม่อยากให้เราไปเร็วกลับเร็วนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถอยู่นานมากกว่านั้นได้ เพราะว่าถ้าเราอยู่นานเกินเวลาคนป่วยคนอื่นๆก็จะรอเรานะคะแล้วก็อีกข้อสุดท้ายอีกข้อนึงนะคะก็คือหาที่อยู่ลำบากนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานเป็นเวลานานๆ เราเพิ่งเข้าไปทำงานใหม่เนี่ยเรายังไม่รู้เส้นทาง เราก็จะใช้ GPS ใช้โทรศัพท์เยอะหน่อย บางที GPS ก็พาให้เราไปหลงได้นะคะหาที่อยู่บางทีที่อยู่ของคนป่วยกับใน list ที่เราได้มาก็อาจจะไม่ตรงกันนะคะทำให้การมันทำให้เสียเวลานะคะค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดอยากจะทำบ้านพักไม่ใช่ค่ะ ขอโทษ <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากทำที่ดูคนป่วยตามบ้านก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะคะ ถ้าไม่งานไม่ค่อยหนักมาก แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปค่ะ ข้อดีข้อด้อยมันมี ยังไงก็ขอให้เพื่อนโชคดีนะคะในการทำงานค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ